ผมทวิวงศ์ โตทวิวงศ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคประชาชนจากพี่น้องชาวอยุธยาและบางบานครับวันนี้ผมขอใช้โอกาสในการสนับสนุนรายงานฉบับนี้ครับในการแก้ปัญหากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจากกรรมาธิการการท่องเที่ยวครับและขอใช้โอกาสนี้ครับในการเป็นปากเป็นเสียงให้แก่พี่น้องประชาชนชาวเมืองอยุธยาครับเมืองประวัติศาสตร์มรดกโลกซึ่งมีการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของพี่น้องประชาชน โดยในขณะนี้ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับอยุธยาครับมีงานเทศกาลใหญ่ประจำปีนะครับงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกครับซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นในทุกๆปีช่วงสิ้นปีแบบนี้ครับนอกจากจะมาขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานเทศกาลแห่งนี้นะครับอยากจะขอนำเอาเทศกาลนี้นะครับมาเป็นตัวอย่างที่จะสะท้อนถึงปัญหาและแนวทางในการแก้ปัญหาในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็สอดคล้องครับกับข้อเสนอแนะและข้อสังเกตของรายงานฉบับนี้โดยผมขอลงรายละเอียดในประเด็นสองประเด็นใหญ่ครับของรายงานฉบับนี้มาแสดงให้เห็นถึงปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไป ประเด็นแรกครับที่ทำให้พวกเราสามารถแก้ปัญหาการท่องเที่ยวและปลดล็อกการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้คือการกระจายอำนาจครับไม่ว่าจะเป็นการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นอย่างเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับหรือเทศบาลอบตในอยุธยาได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการดูแลโบราณสถานที่เรียงรายอยู่ในอยุธยาเต็มไปหมดนะครับเพื่อที่จะสามารถพัฒนาเป็นทั้งพื้นที่สาธารณะก็ดีหรือใช้จัดเทศกาลเพื่อดึงเอาประโยชน์สูงสุดของโบราณสถานเหล่านั้นครับให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนนั้นประทับใจให้มากที่สุดโดยมีหน่วยงานอย่างกรมศิลปากรเป็นผู้ที่มาช่วยกำกับดูแลและมาให้ความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์และการพัฒนา มากไปกว่านั้นครับหากเราสามารถกระจายทั้งงบประมาณอำนาจและบุคลากรได้ครับปัญหาในเรื่องของการที่ไม่มีที่จอดรถนะครับหรือปัญหาการเรียกเก็บค่าที่จอดรถครับก็จะหมดไปด้วยนะครับซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่มากในปัจจุบันที่ก็เป็นที่ถกเถียงเป็นที่สนใจในสังคมของอยุธยาในปัจจุบันนี้แล้วผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาในทุกช่องทางเป็นอย่างมากครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณท่านนิวัฒน์ครับท่านผู้ว่าอยุธยาครับแล้วก็พี่ๆตำรวจสภ.อยุธยานะครับที่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแก้ปัญหาเหล่านี้แล้วแต่การกระจายอำนาจและงบประมาณครับจะเป็นการปลดล็อกครับให้ท้องถิ่นสามารถจัดทำบริการสาธารณะได้หลากหลายเส้นทางทั่วอยุธยาครับว่าง่ายคือจะเดินทางมาที่ใจกลางของเมืองอยุธยาไม่จำเป็นแล้วครับที่จะต้องนำเอารถส่วนตัวมาครับสามารถขึ้นรถเมล์ขึ้นขนส่งสาธารณะมาได้เลยและปัญหารถติดปัญหาไม่มีที่จอดรถหรือปัญหาว่ามาแล้วต้องมาเสียค่าที่จอดรถก็จะหมดไปเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอครับยังรวมไปถึงเรื่องของการจัดการขยะครับที่ท้องถิ่นก็สามารถนำเอาขยะเหล่านั้นครับไปแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานได้สามารถทำให้เมืองของเรานั้นสะอาดตามากขึ้นสร้างทัศนียภาพให้เมืองเราน่าอยู่จะเห็นว่านะครับการกระจายอำนาจนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวหรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพียงเดียวครับแต่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนและกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการอีกมากมายครับการปลดล็อกท้องถิ่นครับถือเป็นการทำเพียงนัดเดียวนะครับแต่จะทำให้ประเทศไทยไม่มีวันเหมือนเดิมแน่นอน ประเด็นที่สองครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะกระจายรายได้สู่พี่น้องชาวเมืองอยุธยา และต่างจังหวัดเป็นอย่างมากครับคือการปลดล็อกกฎหมายที่พักขนาดเล็กโฮสเทลหรือเกสต์เฮาส์ต่างๆครับซึ่งก็สอดคล้องครับกับผู้ประกอบการจำนวนมากในเมืองอยุธยาครับที่สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับและแปรเปลี่ยนเอาอาคารหรือทรัพย์สินของตนเองที่มีอยู่นะครับมาสร้างรายได้ต่อได้เพื่อให้คนเล็กคนน้อยครับได้สามารถประกอบกิจการที่พักเพื่อรองรับกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนมหาศาลมาเที่ยวอยุธยาได้ตลอดหรือมาเที่ยวอยุธยาในช่วงที่มีเทศกาลหรือในช่วงฤดูกาลของการท่องเที่ยวครับและแน่นอนครับพรรคประชาชนเราก็พร้อมแล้วก็เตรียมร่างสำหรับการแก้กฎหมายที่พักขนาดเล็กนี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อที่จะเข้าสู่สภาแห่งนี้ได้พิจารณากันต่อไปสุดท้ายครับต้องขอส่งข้อเสนอแนะครับและการแก้ปัญหาผ่านท่านประธานไปถึงทั้งคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและรัฐบาลครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับก็ให้ความสำคัญกับการผลักดันการท่องเที่ยวและการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ หรือว่าท่านอาจจะใช้คำที่ง่ายเกินไปจนติดปากว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่แท้จริงแล้วครับท่านจำเป็นครับที่จะต้องสร้างพลังจากภายในก่อนด้วยการกระจายอำนาจครับสร้างพลังภายในของคนไทยทุกคนด้วยการกระจายอำนาจระเบิดพลังให้ทุกหย่อมหญ้าได้สามารถเจริญงอกงามต่อไปได้เป็นพลังครับที่จะส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของอยุธยาเป็นพลังที่จะส่งเสริมการออกแบบเมืองให้สะดวกสบายพลังที่จะส่งเสริมด้าน supply side และส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้ครบทั้งวงจรหากเราสามารถเกิดพลังจากภายในได้ที่ทรงคุณค่าของคนไทยของเราแล้วเนี่ยครับแรงดึงดูดครับที่จะกระจายไปทั่วทุกมุมโลกก็จะตามกลับมาหาเราเองครับขอบคุณท่านประธานครับ